ปอยก็มีอาชีพเป็นนักเขียนนะคะทำซีรีส์เรื่อง KinnPorsche นะคะ แล้วก็ดังระดับโลกมาแล้วนะคะ ด้วย 2 มือแล้วก็ 1 มันสมองของปอยเอง ด้วย 2 มือแล้วก็ 1 มันสมองของปอยเอง สวัสดีค่ะ ปอยปอยค่ะ พัชยมนทีวสุเจริญ หรือ #ชีปอยลูกสาวมาเฟียค่ะ แฮชแท็กนี้นะคะ คนต้องเคยได้ยินแน่ ๆ เลย มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี หนูเชื่อว่าพวกพี่นะคะ แต่ละภาคมีของดีของแต่ละภาคแน่นอน ฉะนั้นเตรียมของดีของแต่ละภาคไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะทัวร์ไปลงแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ ปอยก็มีอาชีพเป็นนักเขียนนะคะทำซีรีส์เรื่อง KinnPorsche นะคะ แล้วก็ดังระดับโลกมาแล้วนะคะ ด้วย 2 มือแล้วก็ 1 มันสมองของปอยเอง ปอยคิดว่า ปอยก้าวผ่านทุกอุปสรรคแล้วก็ทุกปัญหาทุกดราม่ามาได้ จนมายืนอยู่จุดนี้ได้แล้ว ปอยแข็งแกร่งพอที่จะมายืน แล้วก็ มาอยู่ต่อหน้าพวกพี่ค่ะ
พี่อยากจะบอกว่าคนส่งอีเมลมาหาพี่ที่เป็นชาวต่างชาติทั่วโลก
เยอะมากใช่
น่าจะเป็นหลักร้อยเมลที่บอกว่าไม่ควรให้ปอยเข้ามาในรายการ
ใช่ ไม่มีคนมีชื่อเสียงคนไหนที่ไม่เคยเจอดราม่าหรอกค่ะ พวกพี่ๆเองที่นั่งอยู่ตรงนี้โดนดราม่าหมดทุกคน
แป๊บนึงนะคะนุกรู้สึกว่าฟังดูก็เหมือนคนพยายามจะทำหน้าสงสารแต่ ซึมเศร้ามันเกี่ยวอะไรกับการประกวดมิสเฟบูลัส
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการประกวดมิสฟาบูลัสค่ะ แต่ปอยมองนะคะว่าปอยก้าวผ่านปัญหาหนักมาได้ขนาดนั้น แล้วอีกอย่างปอยโดนคอมเมนต์เนาะที่ปอยเห็นนั้น ปอยไม่ได้เห็นในอีเมลนะคะ ปอยเห็นคอมเมนต์ที่แฟนต่างชาติไปทัวร์ลงมิสฟาบูลัสอย่างเงี้ย ปอยรู้สึกแบบตอนแรกรู้สึกว่าเป็นเพราะตัวเราหรือเปล่า เรายังโทษตัวเองนะว่าเป็นเพราะตัวเราหรือเปล่า แต่พอมายืนอยู่จุดเนี้ย เราไม่ได้โทษตัวเองแล้ว
ปอยคิดว่าไม่ใช่อ่ะ มันเป็นปัญหาของปอยไม่ได้เป็นปัญหาเฟบูลัสเฟบูลัสก็เก๋ไก่สไลเดอร์อยู่
แต่พี่นกลองไปดู IG สิ ลองไปดูในโพสต์ IG สิ
แล้ว
ก็จะเห็นไงคะว่ามีแต่ anti แฟน
แอนตี้ก็แอนตี้หนูไงไม่ได้เกี่ยวกับแฟนรัก
ก็ไม่เกี่ยวกับหนูแต่หนูจะมง Miss Fabulous ไงคะพี่นกมีฐานแฟนคลับที่โหวตให้พี่นกไหมคะเพราะเขาคิดเป็น 30% ของการประกวดนะคะ
แล้วยังไงคะเนี่ยวันนี้พี่ยังไม่ได้บอกว่าให้ไล่หนูออกเลยเพราะพี่ก็เคารพกติกาที่เขาตั้งแต่พี่กำลังพยายามที่จะพูดกันตรงๆเราก็ไม่อยากให้ผู้เข้าประกวดเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูก็พยายามนะคะไม่ใช่ไม่พยายาม
พยายามกันไหมคะ พยายามมากค่ะ
เราก็พยายามเหมือนกันค่ะ